สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Serious Sam HD The Second Encounter ก็หลังจากที่เล่น Half-Life Blue Shift จบไปก็เล่น Serious Sam ให้จบดีกว่า ทำเล่นเล่นทิ้งไว้ด้วย ไม่จบสักทีเกม ไปลุยกันเลยไม่ต้องพูดเยอะ โอเค ของยังอยู่ครบ โอเค ลุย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 ไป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  เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับ ยิงอย่างเดียวไม่ต้องไปกลัว เจออะไรยิงให้หมด ตายยังเอาไม่ตายเอานี่ทะลึ่งทะลึ่ง กระโดดใส่เหรอ ข้างหน้าบานเลย เอาไปกินเอาไม่โดน ซองดีกว่าระยะประชิด ตัวแตกไป เอ้ย เฮ้ยหลบ ตัวแตก เอาไปกิน มาทำไม เฮ้ยข้างบนข้างบนเอาระเบิดไปกินไม่ใช่ระเบิดดิจรวดจรวด ผิดผิดผิด โอเคตายละ เอาลูกซองยัดไปดี สองนัดตายรู้เรื่องเอ้ยระยะประชิด อีกนัดหนึ่งโอเคเรียบร้อย ไปเก็บสกล่องกระสุน ฮะเกาะให้มาแค่หนึ่งเอง <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บฝั่งนี้ ไปเรื่อยๆครับ Serious Sam ไม่มีอะไรมาก เดินหน้ายิงอย่างเดียว ล้างสัตว์ประหลาด <laughs> ล้างจักรวาลเลย <laughs> ไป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  เฮ้ยตกใจหมด สปอนอัดหน้าเลยวะ ระเบิดไปกิน หยอดโดนไหมโดนระยะไกลก็โดนได้ ลูกซองชักดีกว่าโอเครู้เรื่องรู้เรื่องเฮ้ย ลบลบ ไฟเผาเลยโดนไหมโอเคโดน ตายโอเคไป Serious Sam มันเกมมันไม่ได้ยากอะไรหรอกแต่ปริศนามันเยอะไง มันแก้ทีก็ไปหลายที่ เก็บ กล่องกระสุน เก็บเลือดเก็บอะไรให้เรียบร้อย โอเคไปลุย นี่ก็อมตะชั่วคราวนะแล้วก็บวก damage ด้วย มาเลยไม่กลัว ล้มไปดิหุ่นยนต์น่ะ ยอสาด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  เกมนี้ผมว่าทุกคนต้องน่าจะเคยเล่นกันบ้างแหละมันเป็นเกมสมัยวัยเด็กเลยนะ Serious Sam อะ ผมได้เล่นครั้งแรกอะภาคแรกก็ตอนป.2 ป.3 อะ เพื่อนมีแผ่นแท้ก็เลยยืมเพื่อนมาเล่น เฮ้ยหลังเข้าเหรอ มาไม่กลัวหรอกกระสุนมีเยอะ หมดยัง โอเคหมดแล้วนะเดินหน้าต่อเดินหน้าต่อ แอบอะไรจ้าเฮ้ยหลังเข้าเหรอมันสปอนอัดหลังเลยนี่หว่า ระเบิดไปกินไม่ใช่ระเบิดอะเรียกติดปากไปแล้วจรวดจรวด โอเคตายหมดยังหมดแล้วนะ อะจะเอ๋ ตาย ข้างหน้ามี sniper ไป อะไรผิด โอเคตายอะไรเนี่ยกับดักกันเนี่ย ดูแล้วท่าทางไม่น่าจะดีแน่ถ้าโดน กระโดดเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยกลับ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายกระทิงมา หนึ่งนัดหนึ่งคิว มาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา โอ้โหโดนกับดักไม่เป็นไรด้วย อ๋อมันเหมือนเซ็นเซอร์เลยถ้ามันโดนปุ๊บแล้วมันไอ้นี่จะยิงไหม อ๋อไม่ยิงด้วยงั้นเรายิงแทนแล้วกัน ไหนดูดิถ้ามันวิ่งโดนสีฟ้าไอ้นี่จะทำงานปะ อ๋อโอเคกับดักกับดัก แต่ไม่ตายวะ ไม่เป็นไรมันไม่ทันใจเรายิงเองดีกว่า ข้างบนก็มา ตัวแตกไปดิ มาไม่หวั่นเว้ยแซมเทพอยู่แล้ว ฉันรู้ว่านายทำได้แซม กิ้งไปดิวิ่งมาก็กิ้งไปดิ เฮ้ยกระโดดไป นับหนึ่งคิว รอกับดักหายก่อนแล้วค่อยวิ่งไปดีกว่าเดี๋ยวโดนเละ ยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ยกับดักยังไม่หมด หมดยังโอเคหมดแล้วไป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 แต่กระทิงยังไม่หมดเลยว่ะ มันสปอนอัดดักมาเรื่อย เฮ้ยไก่ไก่ ทั้งไก่ทั้งกระทิง ไม่รู้อะถ้าเดินมันเหมือนไก่อะแต่มันเป็นปลา เฮ้ยอะตายเอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายรอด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  จรวดซ้ำโอเคเรียบร้อย ข้างบนก็มา หมดทุกทิศอะ ภาคพื้นดินภาคอากาศมาหมดเฮ้ยยิงไม่โดน เอาไอ้นี่ตลกตลก อ๋อยิงไม่โดน กว่าจะตาย ไปไปไปเดี๋ยวยังไม่ตายเหรอวะ ไฟเผามันเลยดีกว่า ไก่ย่างครับไก่ย่าง ล้มไหมล้มดิล้มดิ โอเคเรียบร้อยไก่โดนย่าง ไปครับยาวๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ้ยยอ เสียงปืนมั่งเสียงปืนมั่งเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อ เฮ้ยอยู่ไหนวะยิงมาจากด้านหลังเหรอ อ๋อนี่แอบเหรอ นะ ล่วงไปดี ประตูนี้เข้าได้ไหม มีแอบมีแอบ เอาจะจอดไป เขาไม่โดน โอเคเรียบร้อย โหถ้าไม่มาตรงนี้เสียดายกระสุนเลยเนี่ย โอเคเต็ม แน่เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนเห็น เข้าได้ไหมไม่ได้ จ้าเอ๋มาเก็บคิวแล้ว แอบอยู่นี่เองเหรอจ้า เฮ้ย เคตาย เรียบร้อยนะหมดแล้วนะ ก็ Serious Sam ไม่มีอะไรมาก ยิงไป แก้ปริศนา ก็เหมือน Doom อะ
Huh, they always said two heads are better than one.
Doom ก็เดินหน้า ยิงอย่างเดียว
But how does it fart?
โอเคอันนี้ไปไม่ได้ แต่ Serious Sam มันจะเป็นเชิงแบบย้อนยุคประวัติศาสตร์หน่อย Doom มันจะออกแบบทันสมัยทันสมัยยุคอนาคตอะไรอย่างนี้ นี่อะไรเนี่ย เก็บโอเค
Let's get out of here!
เฮ้ยเก็บ เก็บแล้วไม่มีอะไรกลับ ยิงพวกนี้ก่อนให้มันสบายใจหน่อย ไม่อยากเหลือศัตรูทิ้งไว้ข้างหลัง มันไม่ปลอดภัย หมดยังโอเคหมดแล้ว กลับไม่ได้ What อ๋อศัตรูยังไม่หมดศัตรูยังไม่หมดเห็นอยู่เห็นอยู่ เฮ้ยอ่ะตัวแตก กลับได้ยังโอเคกลับได้แล้ว อะไรเนี่ย cutscene ต้องเอาของที่เราเก็บไปใส่ตรงนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เกม Serious Sam ต้องเน้นเร็ว เราไม่ต้องมานั่ง stealth ไม่ต้องมาอะไรไง Serious Sam มันเน้นวิ่งยิงอย่างเดียว เกมมันก็ดูแบบไวๆนะผมก็จะพูดไวๆนะ <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยกับดักเหรอ เอายิงดิ เราต้องเอาของไปใส่ ยอยิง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 อุกกาบาตเดี๋ยวมันโดนเรา ยิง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 โอเคระเบิด ไหนไปดูที่ข้างในเข้าได้ยัง ต้นไม้มีอะไรด้วยอ่ะขี้เกียจไปแล้วไกล เฮ้ยติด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  อ้อมก็ได้วะ แค่นี้ เข้ามาเอากล่อง เนี่ยกล่องดิเข้ามาเอาเกาะเข้ามาเอาเกาะ ออกมาก็อยู่บานเลยนะเพื่อน อตุลุดกิน ตายไหมตายต้องตายแล้วแหละ3 นัดต้องอยู่แล้วแหละ โอเคเรียบร้อย3 นัดเอาอยู่รู้เรื่อง ไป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 ประตูถัดไป คัสซีนอีกแล้วจ้า อ๋อต้องให้ไปห้องนั้นก่อนเหรอ Serious Sam มันจะใบ้เราตลอดเลยนะมันจะบอกทางบอกอะไรที่เราต้องไป โอเครู้เรื่องไปตามทางมันบอกแล้วกันง่ายดี โอ้โหออกมาต้อนรับกันเลยนะพวกเอง แต่ตัวระเบิดก็มา มินิกันนี่แหละคือดีงามที่สุดละ เปลี่ยนปืนบ้างเปลี่ยนปืนบ้างกลัวท่านผู้ชมเบื่อ เอาไปกิน เฮ้ยต้องไวต้องไวถ้าจะเล่นเปลี่ยนปืนเนี่ยต้องไว ไม่ได้เข้าหรอก ข้างบนก็มา ข้างล่างก็มี เฮ้ยอะ สายเข้า เฮ้ย ทันเปล่าทันเปล่าไม่ทันเราก็ถอยทีนิดก็ได้ ข้างหน้ายังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่เป็นไร หมดยังหมดยัง ยังมีอีก อยู่ไหนเหลือตัวนึง นี่ด้านบนด้านบน ตัวแตกไปดิ โอเคหมดแล้วนะ โอเคเคลียร์ ไปดันหน้าต่อ เฮ้ยอะไรวะอ๋อนี่มีหลงเหลือมีหลงเหลือ เผาพี่เผาเผา เผาไปดิหมูย่างเลยเนี่ย เผาเผาโอเคตาย กระสุนปืนระเบิด กระสุนจรวด ตรงนี้ก็มีของลูกซองเต็ม ปืนกลก็เต็ม เดี๋ยวต้องกดปุ่มนี้ใช่ไหม โอเค1 more to go เหลือที่หนึ่ง เฮ้ย แหมออกมาก็มีศัตรูรอต้อนรับเฮ้ย เอาลงน้ำไป เฮ้ยอะไรวะ อ๋อมีดักมีดัก ไม่ตายงั้นเอาตัวนี้ก่อน เฮ้ยยิงดิ รออะไรอ่ะตาย โอเคเคลียร์นะหมดแล้วนะ ไป อ๋อนี่อยู่ในอยู่ในอันนี้ต้องยิงปะเนี่ย ใช่ด้วยวิธีการกดปุ่มแบบใหม่ลงไปไม่ได้เดี๋ยวโดนหนามตาย อันแน่ jump scare เหรอไม่ได้กินผมหรอก โอเคเคลียร์นะ โอเคลุยต่อ ยิงลูกปั้นแตกวะเนี่ยแตกด้วย มีอะไรวะเนี่ย ไม่มี ยิงไปงั้นแหละ <laughs> โอเคไปเดินหน้าต่อเรื่อยๆยาวๆไป โอ้กระสุนเต็มเลยรู้สึกไม่ดี ปืนไฟเผาเลยดีกว่า เผาจะกินไก่ย่าง ไก่ย่างติดเลเซอร์ เผา เผาไปดีไก่ย่างอ่ะ เอาพี่ตายเรียบร้อย กลับไปเก็บกระสุนเก็บอะไรกัน ทางลับเปิดแล้ว เก็บ เต็มหมดเต็มหมด ไหนมีอะไรไหมข้างหลัง ไม่มีนะ เคลียร์นะ โอเคเคลียร์ ไปลงไปเลย อ้าว จบแล้วเหรอ อ๋อต่อไปด่าน The Pit งั้นก็พักไว้เท่านี้แล้วกันโอเคสำหรับ Serious Sam HD The Second Encounter ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกัน part หน้าครับบ๊ายบาย